คลิปนี้จะทำให้คุณตกใจ งูหลามยักษ์ย้ายขนาดใหญ่ลากไกด์ทัวร์ลงใต้น้ำแต่โชคดีที่เพื่อนทีมมาช่วยได้ทัน มาดูคลิปที่จะทำให้คุณหายใจไม่ออกกับเรื่องราวนี้กันเลย ในคลิปที่บันทึกถ่ายไว้ในลิงก์ https://www.sanook.com/video/ คุณจะได้เห็นเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นกับไกด์ทัวร์คนหนึ่งในกลุ่มที่มาสำรวจแม่น้ำบอร์เนียวประเทศอินโดนีเซียขณะที่เขากำลังลงมือจับงูหลามขนาดยักษ์ย้ายที่ยาวถึง 6 เมตร งูหลามกำลังลากเขาลงไปใต้น้ำและสถานการณ์ดูน่ากลัวมาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไกด์ทัวร์ที่มีประสบการณ์ในการจับงูชื่อว่าเฮรูกำลังเดินทางไปกับทีมของเขาพวกเขาสังเกตเห็นงูหลามขนาดใหญ่เกยอยู่ใกล้กับริมแม่น้ำจึงตัดสินใจลงมือจับมัน จากในวิดีโอพบว่าเฮรูลงมือจับงูบริเวณหัวของมัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาเป็นเรื่องที่น่าตกใจงูหลามได้ลากเฮรูลงไปใต้น้ำทำให้เขาต้องตะเกียกตะกายอย่างตื่นตระหนก แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบงูหลามเริ่มพันรัดรอบคอของเฮรูอย่างรวดเร็วทำให้สถานการณ์ดูน่ากลัวยิ่งขึ้นลูกเรือที่เหลือก็รีบกระโดดลงไปช่วยเหลือเพียงแค่ทันใจที่พวกเขาจะได้ช่วยเฮรูออกจากความตายพวกเขาต้องใช้ผู้ชายสองคนคนหนึ่งจับหัวงูอีกคนจับหาง จึงสามารถปลดปล่อยเฮรูออกจากความรัดของงูได้ นับเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ที่เฮรูไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยพวกเขาสามารถจับงูหลามตัวนี้ขึ้นมาในเรือและถ่ายรูปก่อนจะปล่อยมันกลับสู่ธรรมชาติผู้ถ่ายคลิปวิดีโอคุณโมฮัมหมัดอลิสากล่าวว่างูหลามตัวนี้เป็นตัวที่ใหญ่และแข็งแรงที่สุดที่เขาเคยพบพวกเขาปล่อยมันไปอย่างปลอดภัยและภาพนี้จะนำไปใช้ในการศึกษาวิทยาศาสตร์ แต่นี่ยังไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจที่สุดก่อนหน้านี้ไม่นานมีเหตุการณ์เกี่ยวกับงูหลามที่เกิดขึ้นคือเมื่อชายสูงวัย 61 ปีชื่อนายลาโนติถูกพบว่าสูญเสียชีวิตอยู่ภายในท้องของงูหลามยาว 8.5 เมตรที่เกาะบอร์เนียวอินโดนีเซียชาวบ้านเชื่อว่านายลาโนติถูกงูหลามโจมตีเมื่อเขากำลังดูแลปศุสัตว์งูหลามรัดเขาจนสูญเสียชีวิตและถูกกลืนเข้าไปทั้งตัว งูหลามเป็นพืชินที่ไม่มีพิษแต่มีลักษณะการล่าเหยื่อโดยการรัดเหยื่อพวกมันสามารถซุ่มโจมตีและใช้ลำตัวแข็งแรงพันรัดเหยื่อจนขาดอากาศและเสียชีวิตได้งูหลามอาศัยอยู่ในหลายพื้นที่เช่นหนองน้ำป่าและริมแม่น้ำแต่บางครั้งก็เลื้อยเข้ามายังพื้นที่อยู่อาศัยของมนุษย์เพื่อหาอาหารซึ่งเกาะบอร์เนียวเป็นถิ่นที่อยู่ของงูหลามหลายสายพันธุ์ แต่ทำไมงูหลามถึงโจมตีมนุษย์คำถามนี้ยังคงเป็นปริศนาสำหรับนักวิทยาศาสตร์ถึงแม้ว่างูหลามจะไม่มีพิษแต่ก็สามารถเป็นอันตรายได้พวกมันอาจจะรับสัญญาณผิดพลาดหรือเป็นเพราะเหยื่อที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วทำให้งูหลามเกิดความสับสนคุณคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุการโจมตีของงูหลามในคลิปนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะ